สวัสดีสวัสดีตอนเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนเย็นๆมานะครับ ไม่ต้องบอกว่าต้องทำอะไรนะครับ นั่นก็คือเราต้องทำกับข้าวกินเองนั่นเองนะครับ เมฆลอยต่ำแต่ว่าฝนก็ยังไม่ตก <laughs> ท้องฟ้ายามแลงนะครับ ตามประสีภาษาบ้านนอกนะครับผมอ่ะนะครับอันนี้คือต้นใบกะเพรานะครับใบกะเพรากำลังจะเกิดต้นเล็กๆเอาไว้ผัดกะเพราให้พี่น้องนะครับ เอาไว้ผัดกะเพรานะครับ โอเคนะครับ เราจะเขาเรียกอะไรจะไปทำอาหารที่ผมขับรถแล้วก็ไปซื้อที่ตลาดนี่แหละ แล้วก็พร้อมที่จะทำอาหารเอาชีวิตรอดในหอพัก <laughs> เอาชีวิตรอดในหอพักเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาโอเคนะครับ เราก็จะไปชมพาไปชมวัตถุดิบกันก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมีนะครับนี่ไปเดินตลาดมานะครับ ไม่ได้ไปหาเองนะ เอาชีวิตรอดในหอพักเราก็ต้องไปซื้อกินเอานะครับ อันนี้ก็คือนะครับแอนแอนแอนนะครับเขาเรียกไปถามแม่ค้าเขาบอกปลาตาต่ำนะภาษาอีสานเอิ้นปลาตาต่ำนะครับมันเขาบอกแม่ค้าบอกเป็นปลาลูกครึ่งปลาลูกผสมเป็นปลาลูกผสมระหว่างปลาบึกนะครับ ระหว่างปลาบึกกับปลาสวายนะครับ เป็นลูกครึ่งเขาบอกเป็นลูกผสม ไม่ใช่ลูกครึ่งลูกผสมนั่นแหละนะฮะเอ้าโอเคนะครับ เราก็จะทำเมนูง่ายๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หอมแดง กระเทียมนะครับ แล้วก็เกลือนะครับมะขามเปียก เห็นมะขามเปียกแล้วก็นึกถึงอะไร นึกถึงเมนูอะไรหรือนึกถึงอะไรนะถ้าเห็นมะขามเปียกแล้วก็นึกถึงเหล้าขาวใช่ไหม <laughs> นะฮะต้มนะเราจะทำเป็นต้มส้มกันแล้วกัน ไม่มีใบมะขามอ่อนนะครับ ไม่ได้มีใบมะขามอ่อนแล้วก็จะใช้มะขามเปียกแทนนะครับ พร้อมกับเตาแก๊สปิกนิกดำคูรูคิรีเก่าๆของเรานี่แหละนะฮะอาหารจะอร่อยไม่อร่อยไม่ได้อยู่ที่เตาแก๊สนะฮะอยู่ที่การปรุงของเรานั่นเอง เตาแก๊สอาจจะเก่า อาจจะไม่ได้ล้างแต่ว่ารสชาติอาหารเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแน่นอนนี่เห็นไหมเขาเรียกว่าทำศึกมานานสภาพเป็นอย่างนี้เลยนะฮะโอเคน้ำเดือดนะฮะน้ำเดือดแล้วก็เอาตอนปลา <laughs> เอาชิ้นปลานี่แหละนะฮะเอาลงไปนะฮะนี่ลงไปต้มเลยใส่ลงไปนะครับ นี่ปลาก็จะใช้เวลาไม่นานในการทำต้มเนาะนะครับโอเคพอต้มสุกเสร็จนะครับ เราก็จะเอาพริกไปจี่นะฮะการเอาพริกไปเผาเนี่ยผมก็เผาใส่เตาแก๊สเก่าๆของผมนี่แหละเนี่ยเผาอย่างนี้เลยให้มีกลิ่นหอมนะครับ นี่เห็ดหยังก็เห็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขาดอก <laughs> ทำอะไรก็ไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขานะเราเนี่ยนะฮะเอาโอเคเอาพอให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับนี่ ค่อยๆจี้ไปค่อยๆเผาไปแล้วมันเดี๋ยวไฟจี้วะ เอาโอเคเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะใช้แบบช่วงที่มีแบบควันขโมงจีแบบเขาเรียกเผามาใหม่ๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่ เราจะได้กลิ่นของความเผ็ดร้อนเพิ่มขึ้นมานะครับสุดท้ายเราก็ตบด้วย ใบกะเพราที่เราไปเก็บมาต้นเล็กๆที่เพิ่งเกิดเมื่อกี้แหละใช้งานเลยนี่นะฮะ <laughs> ใช้ใบกะเพราลงไปนะครับเป็นการแบบทำแบบบ้านๆนะต้มแบบป่าๆนะนี่ใช้ใบกะเพราขาวถ้าได้ใบกะเพราแบบป่าเนี่ยจะหอมกว่านี้นะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแค่นี้เราก็จะได้เป็นต้มส้มปลาเขาเรียกอะไรนะปลาตาตำบ่ นะฮะปลาตาต่ำนะฮะโอเคประมาณนี้เนาะ นะครับนี่เปิดออกมาก็จะ สีสันนะอาจจะดูไม่ได้เจ้มจนแต่ว่ารสชาตินี่เจ้มจนอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ แบบนี้เลย นะครับพร้อมที่จะ เอาไปชวนชมชวนชิมกันแล้วกับเมนูทำง่ายๆทำแบบลวกๆทำแบบเดาเอา <laughs> ทำแบบเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตามใจเจ้าของ นะฮะชอบไหนทำแบบนั้นกับเมนูที่มีชื่อว่าเตาแก๊สห้างกับต้มส้มปลาหนัง40 บาทจากตลาดแลงที่ไหนก็ไม่รู้ โอเค กาแฟขุนสยามกาแฟสำหรับท่านชาย โอเคพ่อแม่พี่น้องนะครับได้เวลาอันสมควรเลิกแล้วนะครับสมควรที่จะเลิก <laughs> อะไรสักอย่างแล้วนะครับ ซดน้ำร้อนๆนะครับในการได้ซดน้ำกลวกๆเนี่ยนะฮะ รสชาติเนี่ย ไม่ได้แย่นะแต่ว่าแลบลิ้นเฉยๆนะฮะรสชาติอาจจะ เขาเรียกอะไรนะอาจจะยังไม่คุ้นชินเนาะนี่เห็นไหมฮะปลาหนังที่เราต้มออกมาเนี่ยหนังมันก็จะเหนียวๆหน่อย นะแต่ก็ไม่ได้เหนียวเยอะเพราะเรียกว่าพอแบบพอได้เคี้ยวนี่เห็นไหมฮะคำใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะครับเป่าด้วยมันจะลวกปากนะครับ ชิมเข้าไปนะครับคำแรกเคี้ยวเข้าไปนะครับ ผมคิดว่านะมันต้องขาดอะไรไปแน่ๆเลยครับท่านผู้ชมทั่วโลกนะครับผมส่ายหัวไปส่ายหัวมาเอ๊ะทำไมเราคำนวณมิติรสชาติไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลยทำไมมันต้องแบบไม่โอเคอย่างนี้ สิ่งที่ทำให้เราโอเคได้นั่นก็คือนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง นะฮะอันนี้ก็จะช่วยให้เราคำนวณรสชาติอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่แบบนี้นะครับใสติ่งหลิงบอไม่ปิ่งมาพาสแล้วพ่อแม่พี่น้องชน นะครับ จากการที่ผมได้ดื่ม ยาเจริญอาหารเข้าไปนะครับก็ให้ทำให้รู้สึกว่า ท้องไส้มันปั่นป่วนมันร้อนวาบวาบแล้วก็ซดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เราก็จะชิมอาหารของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ความร้อนแรงเข้าไปอีกคือพริกเผานั่นเอง นะครับ นี่กลิ่นหอมใบกะเพราแล้วก็พริกเผาอัน ร้อนแรงเร้าใจแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่คือกับแกล้มชิ้นดีชั้นดีโอ้อะไรไม่ดีก็ต้องเป่าก่อนแล้วมันจะร้อนนั่นเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ จากการที่ผมได้กินชิมเข้าไปเนี่ยมันหยุดไม่ได้จริงเพราะว่ามันอร่อย ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเราเพิ่ม น้ำอมฤตเข้าไปเนี่ยยิ่งอร่อยกว่าเดิมอีกนี่เห็นไหมซดน้ำร้อนๆกรวกๆแบบนี้ มันก็แสดงว่ารสชาติแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วต้องอยู่ที่ห้องเช่าของผมเท่านั้นโอเคสุดยอดบนยอดไหมเหมือนเดิม เต็มตาทะลุจอ โอเคพ่อพี่น้อง นะครับก็ชมกันไปเพลินๆเนาะนะครับสนับสนุนกันด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์ของที่ผมนำมาเสนอนะครับนั่นก็คือกาแฟขุนสยามกาแฟสำหรับท่านชายนะครับเตะปี๊บไม่ดังเตะกะละมังไม่กระเด็นกำลังวังชาเริ่มถดถอยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพ่อพี่น้องกาแฟขุนสยามกาแฟสำหรับท่านชายนะครับ วันละ 3-4 รอบเบิ้ลแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับเราก็จะมีนี่นะครับผมกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตาไฮริชคอฟฟี่กาแฟชะลอวัยนะครับดื่มแล้วยังสวยอ่อนวัยเหมือนเดิมนะครับดื่มแล้วผัวรักผัวหลงอย่างแน่นอนทั้งสอง ผลิตภัณฑ์นี้นะครับกดที่ตะกร้าได้เลยกดที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยจิ้มไปที่รูปภาพได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนกันด้วยนะครับกับ2ผลิตภัณฑ์นี้นะครับผมอ้าวโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ